อกหักดังปะลุมเจาะ ยาฮู ใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักดังปะรุมเจาะเดอยิ้มแก้มตุย เฮ้ยมีท่าใหม่มาแฮะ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  เจาะเจาะเจาะ ทำไมเราไม่ใช่ หวัดดีนะทุกคนหวัดดีนะหวัดดีคนดูทุกคนด้วยนะคะดีต้อนรับพวกเราช่องแสนสวย Channel สวัสดีนะทุกคนคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์หมูด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์หมูและใครที่ดูอยู่ใน YouTube หรือว่าที่ดูอยู่ที่ไหนเข้ามาดูใน NimoTV กันได้นะคะทุกคนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินน้ำก่อน ฝากกดให้หนูหน่อยแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดวันเกิดของมิเกล มิเกล ซึ่งครบรอบหนึ่งปี ว้าวมิเกลครบรอบหนึ่งปีแล้วทุกคน ทุกคนมิเกลครบรอบหนึ่งปีแล้วจ้า เป็นไงผ่านมาหนึ่งปี แบบ ประทับใจอะไรเกี่ยวกับ ตัวละครตัวนี้ไหม เดี๋ยวเราจะมาให้ เรามาแจกของขวัญดีกว่า เดี๋ยวมิเกลจะมีกิจกรรมให้ทุกคนฉันร่วมสนุกกันแล้วก็เดี๋ยวมิเกลจะแจกบัตรโทรให้ทุกคนนะนะ ทุกคน ผ่านมาหนึ่งปีแล้วมีใครดูตัวละครตัวนี้แบบเต็มแบบตั้งแต่มันเกิดเลยไหม มีไหมมีไหม มีแบบติดตามมาปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแบบ มาตั้งปีหนึ่งแล้วอ่ะแบบ อยู่มาปีหนึ่งอ่ะ อยู่ตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่แบบเข้ามาแล้วก็แบบ เดินตามหาพ่อต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอ่ะ มีใครทันไหมทันทันเหรอว่ามีคนทันเยอะเลย เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
เกลอยู่ว่าเกล
ชอบตัวละครตัวนี้เพราะหา story เหมือนหาตีนมาเนี่ย
เปียเราไปโรเทียดีกว่า
ให้ตลอด
ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บรถก่อน
สวัสดีนะพี่ฐาน ทำไมอ่ะ เฮียหมา
จ๋า
ดีนะเขาประชุมเหรอ
ไม่ประชุมไม่ประชุมไม่ประชุม
เกล เกลมีปูนขายพี่สักร้อยหนึ่งไหมอ่ะ
อะ มีนะ
พี่ขอซื้อหน่อยได้เปล่า
ไม่
เกลขาย rate เท่าไหร่อ่ะ
ถูละพัน
โอเค พี่ขอสักร้อยหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปกดตังค์มาให้เลย
ได้ นะ แต่หนูไปเอาให้ในตู้
เราจะทำอะไรกันค่ะ
ให้มา
มิเกลสวัสดี
พี่เกลสวัสดีครับ
สวัสดีนะ พี่เบา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีนะแฟนใหม่พี่เบา
เกลเปล่าอะไร
ใช้แบรนด์ใหม่ด้วยแต่ว่ามีเยอะใช่ไหมคะ
ใช่คนโดดไม่ใช่สีนี้เห็นผมสีฟ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยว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 
หนู
อย่างนี้
หนูน้ำเบาหนึ่งหนึ่งสองสอง
ไม่ลูก นี่หนึ่งสองสองนี่คือ
กระเป๋ามวย
นี่นี่อย่าลืมเก็บตังค์นะเกล
บิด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 
ได้ได้เจอกัน ไปเงี้ยเดี๋ยวผมไปเก็บรถ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า วิคิดถึงพ่อ พ่อหนูจะดูไหม ก็ถึงบ้าแทบจะแย่ดูแล้วไม่ได้เจอบ้าต้องห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวัน แล้วผมพ่อ อาน้องสาวของพี่ ฮ่า บ้า หนูคิดถึงบ้าจังเลยอู ป้าวันนี้วันเกิดหนู วันเกิดหนูเฮ้ย เฮ้ย ถึงหม่าม้าที่น่ารักขอเชาด้วย Happy Birthday นะคะแป๊บมึงเสียแหบ แม่ง แฮป เอ้ยเสียงหนูแหบทำไงดีวะเนี่ย ถึงถึงมาม่าที่น่ารักขอเฉาด้วย Happy Birthday นะคะม้าของด้วยน่ารักกล้วยรักม้าที่สุดเลยเพราะกล้วยมีม้าคนเดียวกล้วยไม่มีพอยเข้าเมืองกล้วยกลัวเข้ามาไม่ได้เลยรีบเข้ามาต่อสุดท้ายนี้อยากบอกม้าว่าถึงเราจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่กล้วยรักม้าที่สุดเลย ขอบคุณนะ หนู ม้าก็รักด้วย มาก ลูกรักของม้า มิดาวไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้ว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดได้แล้วมา
กลับไปตกปลาก็ได้วะเสียเด้
ใช่ค่ะมันเป็นวันรุ่น
วันนี้วัน
ขุดเหมืองก็น่าเบื่อ
เกิดพี่
ขอโทษได้ปะล่ะ เก็บ
วัน นี้วันเกิดหนู ขอ ของขวัญหน่อย น้ำ
ยังอ่ะยังอ่ะ
หนูอดเซอร์ไพรส์แล้วฮะ มาแลนเขียวแล้วไหม ฮะ
ครับ
เดี๋ยวอะไรมา ป้าทำไมหนูด้วย หลบซ่อนตัวให้ไวที่สุดทำไมอ่ะ หมาไม่ตอบแชทหมู
โอ้ทำอะไรขายรถก่อน
อ่ะแม่ทำไมต้องปิดสอนอ
ก็คือตั้งสองคน ให้เหลือ
แต่ละคน
ติดขายกันได้มาก ทีป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะยาฮู
อ่ะ อ่ะ <laughs>
รถสวยจังเลย
สีสีสวยไหมสีอะ
เรารักพ่อเหรอเรารักพ่อเหรอ
สวย สวยนะ ไม่ หนูรักพ่อ
โอ้โหเด็กดีจริง
ใครๆก็รักพ่อหรือเปล่า ไม่รักพ่อเหรอ
ๆไม่รักแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอรู้ทุกอย่างก็ไม่ค่อยรักแล้ว พ่อนิสัยไม่ดี
อะแต่พ่อหนูเป็นคนดีนะ
แต่พ่อพี่นิสัยไม่ดี พี่ไม่รัก พี่เลยหันไปรักคนอื่น
แต่ แล้วพี่รักใคร
พี่รักหนูได้ไหมล่ะ
ฮะ ฮะ
ไม่พี่รักแม่ไงพี่รักแม่
อ๋อ ตกใจหมดเลย
เจ้ากระใจ
ก็ตกใจ ร้อยวันพันปีไม่เคยเจอ
มันแปลกใช่ไหมล่ะ
ก็แปลกเคยเจอเดี๋ยวก็ไม่ไม่ทัก
มันแตกใช่ไหมล่ะ ฮะ
แล้วพี่ไม่ค่อยถามหนู
พี่เคยอ่ะทักตลอดอ่ะ จริงทักตลอด
ไม่จริง
ขอใครจะใจร้ายแบบว่าไม่คุยด้วยขนาดนั้น
พี่ไว้
ไม่ใช่พี่คุยพี่คุยตลอด พี่เหม่อหรือเปล่าตอนนั้นอ่ะ
หนูไม่รู้
เบียร์ไปป่ะเบียร์ช่วยหลอมหน่อย
พี่น่าจะเหม่อ
แล้วนี่
นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมเราเมื่อยหรือเปล่า
มิเกล
อะ
โอ้
นะพี่โม
ผมไป
ดีนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะ
สวัสดีใครเนี่ยสองคนเนี่ย
ปีโป้ครับ
แอมมี่ครับ
นี่ปูเย่
เบียร์ไม่เก็บรถ
<laughs>
ปีโป้
ปีโป้กับปูเย่
ปูเย่
เจ้า
โอ้โห
ชื่อน่ารักใช่ไหมล่ะ
โม่ไม่กวนแล้ว
สายยาว
เห็นส่องแสงปะเห็นส่องแสงไหม
ไม่เห็นครับพี่โม
ตอนแรกจะมาหวัดดีตอนนี้ยาวละพี่แลน
มาสวัสดีหนูเฉยๆวะนะ
เออว่ะน้ำนาย
แปะแปะ
ใช่เพราะตอนแรกไม่ตอนแรกมาค่ะตอนแรก
สวัสดีครับพี่
เอ็มเอ็ม
สวัสดีครับ
พี่บีซีมีเบอร์พี่เบ๊บไหมครับ
เขาจะ happy birth
โอ้
แปดเก้าเก้าสามแปดครับ
จังหวะนี่เนี่ย
ว่าไงหนู
ฮะ
ไม่จริง
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 ได้ ไอ้ดัง
ว่าไง
วันนี้วันเกิดดู
ไอซีรีเชดอะไอซีรีเชดอะ
เออเออเออ
ของขวัญ
ของขวัญเออเดี๋ยวให้มีมีมี
ใครใส่แบดกายโดยเหรอเนี่ย
อะไรอะวันนี้วันเกิดเกลเหรอ
ใช่วันเกิดหมู
ทีมเหรอ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เว้ย
จริ
ได้อะไรครับ
งๆดูบัตรประชาชนไหมล่ะ
ไหนไหน
เออจริงไอ้เก๋า
จริงปะ
จริง
เลขอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสองสองนะนี่นี่พี่ไม่รู้เหรอ
บีมันบีมันเหลือ
ฮะ
ก็หนูบอกไปในทวิตเมื่อกี้
ใช่เหรอ
น้ำหนูโพสต์ไปบอกว่าวันเกิดหนูอ่ะขอของขวัญหน่อย
อ๋อพี่พี่ไม่ได้มาตามทวิตนะพี่เห็นหนูยืนก็เลยวิ่งมา
ถูก
นึกว่าพี่มาตามทวิต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าไม่ได้
อ่ะไม่เห็นได้เลย
มาต้องรู้ก่อนอู้ขอบคุณนะ
ของต่างหน้า
ขอขอพันลูกได้ไหมอ่ะ
พี่แลนไปทำงาน
เอาแป๊บนึงนะให้โยยุง
อยู่ไหนมิเดล
หมูดูแดน้ำแดงเหลือง
โอเคมีของจะมาให้
น้ำอยู่รอตรงนี้นะ
ได้
น้ำพี่ว่าอะไรนะ
เบ้คุยก่อนก็ได้
ตกใจหมดเลย
เป็นไงบ้างไม่เจอเลย
ฮะ
อยู่ประอยู่อยู่ต่างประเทศเหรอ
เออ
เราอยู่ต่างประเทศเราไม่ค่อยเจอเลย
หนูไม่ได้ดูต่างประเทศ หนูดูนี่ หนูดูนี่ตลอด
โอเคแสดงว่าพี่ไม่เจอเอง
แต่พี่นั่นแหละไม่เจอหนู พี่อาจจะทำมาก็ได้ แล้วหมูก็ไม่ค่อยทำมาก็เลยแบบไม่เจอตามมั้ง
อ้าวแล้วหนูไม่ทำงานแล้วมีตังค์กินเหรอ
มี ฮะ
ได้ไม่เห็นอ่ะ
หนูก็มองไม่เห็น
อะ
ถือไหมถือไหม อ่ะมันบั๊กเหรอ
ไม่เห็นหนู
อะ
เดี๋ยวลองไปซื้อใหม่
เอ๊ะเหรอ
ไม่เห็น แต่มันเห็นมือถือแต่ว่ามันไม่เห็น แต่หนูตัดได้นะ
ตัดตัด ตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
ถูกมันไม่เห็นเหรอ
ต้องร้องเพลงโดย
เอ๊ะรอรอดีกว่ารอรออีกปอนด์นึง
เห็นหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมขอยเก่าเห็น
เห็น
อะอันนี้เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นของพี่
เค้กปลอมหรือเปล่าเนี่ย
โอเคเค้กบูด เรื่องกิฟให้น้องแล้วน้องกิฟพี่คืนดิ
เอาแล้วร้องเพลงด้วย
อันนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีเกียวร้องเพลงอะไรครับ
ไม่ พี่ต้องร้องไห้สิ
<laughs>
ร้องเลยร้องเพลง
เอ๊ะ
ร้องเพลง
อ้าวเมื่อกี้บอกร้องไห้
ก็เมื่อกี้หมอร้องไห้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ร้องแบบนั้น
ทองมันขาดอยู่ทองอ่ะ
เหรอ
หกร้อยกว่าแท่งอ่ะ
แล้ว
Happy birthday to you คนละท่อนพี่เล่น
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
บอกโอเคครับ
ตัดตัด
เพียง ได้แล้ว เพียง
โอเคครับ
ขอบคุณนะ
โตเป็น โตเป็นหนุ่มไวๆนะครับ
ฮะ เป็นหนุ่ม
อ่ะ
อ่าเป็นสาวโทษที
ได้เวลาของเราแล้วเก่าขอเค้กขึ้นครับ
เถอะ
อ่ะ
<laughs>
อ้า
พี่ขอ
กระเป๋าอะไร
พี่ขอขอเค้กกินบ้างได้หรือเปล่า
กระเป๋าอะไร
ห้าสองหนึ่งครับ
หกสี่สามครับ
ขอขอสองอันพอ
คนละทึ่ง
โอเคคนละครึ่ง
เขินละครึ่ง
พี่อีกคนนึงเท่าไหร่นะ
หกสี่สามครับ
นี่น้ำ
เอ๊ะ
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณน้ำ น้ำ
โอ้กินไว้นะนี่ปากเลอะเลย
หึ
<laughs>
ยังไม่กินเลย
ก็คือแบบว่าปากเลยตั้งแต่แบบว่านู่นนะพี่แลน
เฮ้ยเขากระเป๋าอะไรแล้ววะพี่ปีโป้กระเป๋าอะไรแล้ววะทุกคน
ก็คือตอนนี้ก็ยังเลอะเหมือนเดิม
พี่กระเป๋าอะไรนะ
ห้าสองหนึ่งครับ
อันนี้หนูแถม
เออ ก็คือวาเลนไทน์ย้อนหลัง ให้พี่กินโชว์เลยไหม
ถ้าพี่กินแล้ว มันก็หมดดิแล้วพี่กินก็ได้กินเลย
เอา ถ้ามันถ้าพี่กินมันก็จะอยู่ในท้องพี่แต่ถ้าพี่ไม่กิน พอพี่มีเรื่องอุ้มเอ๋อ
ไม่หนูให้
มันก็จะหายไปเลย
หนูให้ใหม่อีกอันหนึ่ง เอา เอา
อ้าว
ไอ้ด้าจะเจอฉัน
คำสาปหรือเปล่า
ทำไมนั้นนี่บอกเราบอกเลย
หนูขอโทษ ไอ้ไอ้ด้า
กระเป๋าอะไร
ไอ้ด้า
งั้นพี่ไม่กิน
ไอ้ด้า
พี่เก็บไว้ก่อน
ห้าสี่สามปะ เฮ้ย
ไปยังพี่แลน ฮัลโหลหลุดเหรอ
นี่ เอ้าทำไมหนูให้ไม่ได้อ่ะ
พี่ครับพี่พี่เบบไม่พี่เบบไม่อยู่เหรอครับ
น่าจะไม่อยู่ครับ
ห้าสองหนึ่งนะ ห้าสองหนึ่ง
น่าจะยังไม่ตื่น
นี่
อ่ะให้สองอันนั้นพี่กินนะอันหนึ่ง
มึงชื่อปีโป้ไม่ใช่เหรอวะ
ทำไมอ่ะ
เปล่าเรียกผิดเนี่ย
ใครเรียกผิด
ขอบคุณนะ
ครับเจอกันนะครับ
เจอนานนะ
เพราะว่าช่างยังไม่หายสักทีอ่ะ
ว้า อื้อ อื้
ไปแลนด์ไหนดีครับช่าง
อ
Happy Birthday นะลุง
ฮะ
มีความสุขมากๆนะ นี่นี่
เออหนูมองไม่เห็นอ่ะโอ้ยเห็นแล้ว
เอาหาย
ไกลไปเหรอ